สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ต้องมีพันวัดนะคะ และนี่เป็นช่วงของไลฟ์สดค่ะ เป็นช่วงของการเล่าเรื่องชาดกนะคะ ซึ่งเราจะมาเจอกันแบบนี้ทุกวันอังคารค่ะ เวลา 1 ทุ่มตรงถึงประมาณ 1 ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเล่ามาทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เราเล่ามา 19 ชาติแล้วนะคะ ก็วันนี้เนี่ยจะเป็นชาติที่ 20 ค่ะ ชาติที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างสั้นนะคะ บางทีอาจจะ 15 นาทีก็จบแล้วนะคะ ถ้าท่านใดเปิดมาแล้วแบบไม่ได้เจอเป็นไลฟ์สดนะคะ ก็สามารถเปิดฟังได้ในเพจนี้นะคะ รวมไปถึงเดี๋ยวส้มจะเอาไปอัปโหลดในช่อง Facebook ด้วยนะคะ ก็คือช่องมีชื่อเดียวกันค่ะว่าช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะอุ๊ยเมื่อกี้พูดผิดค่ะ ช่อง YouTube ค่ะ ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ทั้งที่อยู่กับเรามาตั้งแต่เพจเปิดแรกๆเลยเนาะแล้วก็รวมไปถึงท่านที่เพิ่งเข้ามาเจอเพจเราไม่ว่าจะเข้ามาด้วยการชักชวนหรือว่าเพื่อนๆแชร์ไปแล้วก็ตามกันเข้ามานะคะ หรือว่าสนใจทริปวัดสุทัศน์ที่เรากำลังเปิดรับสมัครอยู่ค่ะ ซึ่งเราจะมีการพาไป เขาเรียกว่าไปชมวัดสุทัศน์นะคะ ก็คือไปไหว้พระด้วย แล้วก็เราจะมี บัณฑิตจากโบราณคดีศิลปากรค่ะ มาให้ข้อมูลในส่วนของวิหารแล้วก็อุโบสถค่ะ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็พิมพ์สนใจในที่โพสต์นั้นได้เลยค่ะ สำหรับการเล่าเรื่องชาดกนะคะ ต้องเล่าให้เพื่อนๆที่เพิ่งเปิดมาเจอหรือว่าเพิ่งมาติดตามกันนะคะว่าเราจะเล่ากันทุกวันอังคาร 1 ทุ่มตรงนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะเล่าชาติที่ 20 ค่ะ ซึ่งมีชื่อว่าวัณณุปถชาดกค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆลองส่งเสียงให้นิดนึงนะคะ หรือว่าพิมพ์คอมเมนต์มานิดนึงว่าเสียงหรือภาพชัดเจนหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวส้มจะได้ไปปรับปรุงค่ะ สวัสดีคุณสุนีรัตน์นะคะ คุณสุนีรัตน์ก็เป็น อีกท่านหนึ่งนะคะ ที่จะไปร่วมทริปกับเรา อันนี้ส้มก็จะได้มาเจอหน้าเจอตากันก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอที่วัดสุทัศน์ก็จะได้จำกันได้นะคะ สามารถเรียกได้เลยนะคะ ค่ะ ถ้ายังไงเนี่ยฝากเพื่อนๆพิมพ์คอมเมนต์นะคะ ว่าเสียงหรือภาพเนี่ยชัดเจนดีไหมนะคะ วันนี้เนี่ยมาทำการถ่ายทอดสดที่บ้านพี่สาวนะคะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็อยู่ที่นี่ด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้เปลี่ยนมุมเล็กน้อยค่ะ ก็หันหลังให้นะคะ ทุกที่จะหันอีกมุมหนึ่งของห้องนี้เช่นกันค่ะ โอเค ส้มจะนอกเรื่องไปเยอะแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวของชาติที่ 20 กันดีกว่าค่ะ วัณณุปถชาดกนะคะเป็นเรื่องของ ชาติหนึ่งที่พระโพธิสัตว์เนี่ยเกิดเป็นลูกของพ่อค้าตระกูลหนึ่งค่ะและการค้าสมัยนั้นนะคะก็ต้องใช้เกวียนในการเขาเรียกว่าขนย้ายหรือว่าการขนส่งเนี่ยก็ยังใช้เกวียนนะคะ ก็ ตอนนั้นเนี่ยพระโพธิสัตว์เนี่ยก็ได้เรียนรู้จากพ่อนะคะก็ไปเรื่อยๆจนมาถึงตอนที่เติบใหญ่ค่ะก็เป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยก็เป็นกำลังสำคัญในการขนของไปขายในต่างเมืองนะคะ นึกออกไหมคะว่าแบบคนที่ต้องแบบเป็นพ่อค้านะคะก็ต้องขนของเนี่ยก็ต้องเทียมเกวียนไปนะคะไปต่างเมืองซึ่ง ในชาตินั้นเนี่ยในข้อมูลที่เราอ่านมาเนี่ยก็คือต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางค่ะ มีคราวหนึ่งนะคะได้รับมอบหมายให้คุมเกวียนจำนวน500เล่มนะคะ ไปขายโดยผ่านทางที่ค่อนข้างลำบากค่ะก็เลยทางพระโพธิสัตว์เนี่ยซึ่งในชาตินั้นเนี่ยเกิดเป็นลูกพ่อค้าใช่ไหมคะซึ่งเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนวางแผนการก็คือเป็นคนคิดว่าจะทำยังไงก็เลยได้ออกแผนการค่ะว่าให้ไปตอนกลางคืนเพราะว่าจะได้ไม่เหนื่อยมากแล้วก็นอนตอนกลางวันแทนค่ะแล้วก็ขนของติดตัวไปแค่น้ำแล้วก็อาหารเพื่อให้ไม่หนักมากนะคะเพราะว่าจำนวนของที่เอาไปขายเนี่ย500เล่มเกวียนเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะ จำนวนเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าระหว่างขนของไปนะคะก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นค่ะ ผู้บังคับเกวียนด้านหน้านะคะเผลอหลับค่ะแล้วก็หลงทางทีนี้เนี่ยก็ทำให้ หลงทางก็ทำให้ยิ่งเสียเวลานึกออกไหมคะแทนที่จะไปในทางที่วางแผนไว้แล้วเนี่ยก็หลงทางเพราะฉะนั้นเสียเวลา ก็ทุกคนก็เหมือนกับหมดกำลังใจแล้วก็ถอดใจจนพระโพธิสัตว์เนี่ยซึ่งเป็นลูกพ่อค้าในชาตินั้นนะคะก็รู้สึกว่าเห็นท่าไม่ดีแล้วเพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยพูดง่ายๆก็คือลูกน้องเนี่ยเริ่มแบบเหนื่อยแล้วก็ อาจจะเสบียงหรือว่าน้ำเนี่ยอาจจะไม่พอแล้วเพราะว่าได้เตรียมมาเท่าที่จำเป็นนะคะจากที่เมื่อตอนต้นเนาะที่เราบอกว่าเทียมเกวียนมาทั้งหมด500เล่มเกวียนเนี่ยถ้าสมมุติเอาของหรือสัมภาระมาเพิ่มอีกเนี่ยก็ยิ่งเพิ่มความหนักแล้วก็ความลำบากในการเดินทางค่ะ ทีนี้เนี่ยทาง ลูกน้องนะคะหรือว่าผู้เทียมเกวียนมาด้วยกันเนี่ยเพื่อนร่วมทางเนี่ยก็รู้สึกเริ่มบ่นแล้วก็ถอดใจจากการหลงทางนะคะแล้วก็ พระโพธิสัตว์เนี่ยก็เลยไปตามหาน้ำค่ะเพื่อจะมาให้ดื่มกันนะคะทีนี้ไปทางกอหญ้านึกออกไหมคะถ้ามีหญ้าขึ้นก็ต้องมีน้ำพระโพธิสัตว์ไปตรงกอหญ้าก็ไม่เจอน้ำค่ะ แล้วก็พอสั่งให้ขุดหรือทุบตรงไหนเนี่ย ก็ไม่มีน้ำขึ้นมาค่ะทุกคนก็ต่างถอดใจกันหมดค่ะ ตนเองเนี่ยก็เลยไม่รู้จะทำยังไงค่ะก็เลยพยายามเนี่ย สร้างขวัญและกำลังใจให้กับทีมนะคะโดยการพูดว่า ความเพียรอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นถ้าเราไม่มีความเพียรแล้วเราจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร แล้วจากนั้นเนี่ยตัวพระโพธิสัตว์เนี่ยก็เอาหูแนบกับพื้นแผ่นหินค่ะแล้วก็ได้ยินเสียงน้ำ ทีนี้เนี่ยพอได้ยินเสียงน้ำเนี่ยก็บอกให้ลูกน้องนะคะรีบขุดที่ตรงนั้นเลยค่ะในที่สุดเนี่ยก็เจอน้ำแล้วก็ขุดขึ้นมาเป็นบ่อที่กว้างเลยนะคะแล้วก็ทุกคนเนี่ยสามารถใช้น้ำตรงนั้นเนี่ยดื่มแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็กลับมามี รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเป๋าขึ้นเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ทำให้การเดินทางเนี่ยสามารถไปต่อได้นะคะ จากการผ่านอุปสรรคตรงนั้นนะคะก็เดินทางไปจนถึงที่หมายแล้วเนี่ยทาง พระโพธิสัตว์กับทางลูกน้องเนี่ยก็ขายของกันอย่างมีความสุขค่ะแล้วก็ได้ขายของหมด500เล่มเกวียนเลยนะคะแล้วก็ก่อนที่จะเดินทางกลับนะคะพระโพธิสัตว์ก็กล่าวกับบริวารว่า เราขอบใจพวกท่านมากที่ร่วมใจกันฟันฝ่าอุปสรรค ทุกคนพร้อมที่จะเหน็ดเหนื่อยไปด้วยกันจนขายของได้หมดทุกเล่มเกวียน เป็นยังไงคะ เรื่องนี้นะคะธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น พุทธศาสนาสุภาษิตประจำเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เป็นคนควรพยายามต่อไป จนกว่าจะสำเร็จ เราต้องบอกว่าเราอะน่าพวกเราอย่างรุ่นส้มอย่างเงี้ยนะคะก็จะได้ยินประโยคว่า ความเพียรอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นอะไรแบบเนี้ยตั้งแต่เด็กแล้วนะคะตรงนี้เนี่ยก็เพิ่งมาทราบเหมือนกันว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือนเป็นสุภาษิตที่อยู่ในธรรมนิทานชาดกเช่นกันค่ะ ก็ส้มคิดว่าทุกคนเนี่ยควรจะมีความเพียรนะคะไม่ว่าจะทำการสิ่งใดเนาะจริงๆส้มว่าทุกคนก็มีความท้อแหละอย่างตัวส้มเองก็ผ่าน เขาเรียกว่าผ่านอุปสรรคหลายๆอย่างนะคะไม่ว่าเนี่ยจะสมมุติทำงานชิ้นนึงเราก็ไม่ได้ทำแล้วก็สำเร็จในทีเดียวมันก็จะต้องมีอุปสรรคในการให้เรามาเรียนรู้นะคะแต่ว่าถ้าเราไม่ เลิกหรือว่าไม่ท้อถอยเนี่ยถ้าเรามีความเพียรสักวันหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องฟันฝ่าอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ค่ะก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะใช้ธรรมนิทานชาดกหรือพุทธศาสนาสุภาษิตประจำเรื่องนี้นะคะในการดำรงชีวิตด้วยเนาะเพราะว่า สังคมสมัยนี้ก็บางทีต้องบอกว่า บางทีเนี่ยจะได้อะไรมาอย่างฉับฉวยและรวดเร็ว อาจจะเกิด ความรู้สึกว่าไม่เห็นต้อง พยายามอะไรเท่าไหร่แต่ส้มคิดว่าตรงนี้เนี่ยเราควรจะยังมีอยู่นะคะเพราะว่ามันเป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งเนี่ยที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในหลายๆอย่างได้ไม่ว่าการเรียนหนังสือการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตค่ะ เพราะว่าความเพียรก็เป็นตัวหนึ่งที่เราสามารถใช้ขับเคลื่อนทุกๆอย่างได้นะคะ คุณสุนิรัตน์นะคะบอกว่าชัดเจนค่ะขอบคุณมากเลยนะคะท่านอื่นว่ายังไงกันบ้างทักทายกันมาได้นะคะ ก็วันนี้นะคะเป็นชาติที่20เนาะเดี๋ยว ปกติเนี่ยอย่างที่เรียนตอนต้นเนาะเราจะ ไลฟ์สดเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงก็คือ 1 ทุ่มถึงประมาณ 1 ทุ่มครึ่งก็คือส้มจะเล่า2ครั้งในกรณีที่เผื่อคนที่เปิดมาช้านะคะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะมาแบ่งคุยกันเล็กน้อยก่อนค่ะก็คือตอนนี้นะคะอยากจะฝากเพื่อนๆที่เข้ามาชมหรือว่าเข้ามากดไลค์กดแชร์ พวกโพสต์ต่างๆในเพจชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะถ้าใคร นึกได้ว่ากดแชร์กดไลค์แล้ว ทักทายกันทุกวันแล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ส้มกับโจด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะว่าสิ่งที่เราตั้งใจทำเนี่ยมีเพื่อนๆรับรู้แล้วก็เขาเรียกว่าตอบรับกับสิ่งที่เราทำอยู่ค่ะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาฟังชาติที่ 20 กันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาช่วงท้ายนี้นะคะวันนี้นะคะเราเล่าชาติที่ 20 ของพระโพธิสัตว์นะคะซึ่งมีชื่อว่าวัณณุปถชาดกค่ะ ซึ่งในชาตินั้นนะคะพระโพธิสัตว์เนี่ยเกิดเป็นลูกพ่อค้าตระกูลหนึ่งแล้วก็การค้าในสมัยนั้นก็ต้องใช้เกวียนในการขนส่งสินค้านะคะ ก็อยู่มาเรื่อยๆจนพระโพธิสัตว์เนี่ยเติบใหญ่ก็เป็นกำลังสำคัญของครอบครัวค่ะในการเป็นผู้นำเนาะในการเอาสินค้าเนี่ยไปขายต่างเมืองต่างถิ่นค่ะ ก็มีอยู่คราวหนึ่งค่ะพระโพธิสัตว์เนี่ยต้องนำทีมต้องเรียกว่าทีมเลยแล้วกันนะคะหรือว่านำบริวารเนี่ยไปช่วยขายแล้วก็นำของไปถึง500เล่มเกวียนกันเลยนะคะซึ่งเป็นจำนวนเยอะมากๆพระโพธิสัตว์เนี่ยก็เลยคิดแผนการว่าเราจะเดินทางในตอนกลางคืนแล้วก็ไปนอนตอนกลางวันแทนค่ะทั้งนี้เนี่ยเพื่อไม่ให้เหนื่อยจนเกินไปแล้วก็ไม่ต้องร้อนแล้วก็ไม่ต้องขนของไปอย่างเช่นขนน้ำก็อาจจะไม่ต้องขนน้ำไปเยอะ มากอาหารอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะทีนี้เนี่ยในการเดินทางครั้งนั้นค่ะก็ออกเดินทางในตอนกลางคืนตามที่วางแผนไว้นะคะแต่อยู่ๆค่ะ ผู้กำกับเนี่ยผู้บังคับเกวียนนะคะไม่ใช่ผู้กำกับผู้บังคับเกวียนที่อยู่ขบวนด้านหน้านะคะเกิดเผลอหลับไปค่ะก็เลยทำให้ ขบวนเนี่ย หลุดออกจากเส้นทางหรือพูดง่ายๆก็คือหลงทางนั่นเองค่ะ ทีนี้เนี่ย ก็ทำให้ไม่ถึงจุดหมายสักทีหนึ่งบริวารก็ต่างเหนื่อยแล้วก็ถอดใจแล้วก็บ่นแล้วก็แบบท้อนึกออกไหมคะคนที่แบบเดินทางอย่างเราใช้ชีวิตประจำวันตอนนี้ในกรุงเทพเนาะหรือว่าต่างจังหวัดก็แบบอู้ร้อนจังอะไรแบบนี้ก็อาจจะเกิดความท้อขึ้นมาได้นะคะ ก็พระโพธิสัตว์เนี่ยก็เห็นท่าทีแล้วว่าท่าทีไม่ค่อยดีแล้วก็เลยออกไปตามหาน้ำเพื่อจะมาให้บริวารดื่มค่ะแต่ว่าไปหาทางไหนเนี่ยก็ไม่เจอนะคะไม่ว่าจะไปตรงกอหญ้าก็ตามหรือสั่งให้บริวารขุด เจาะตรงไหนเนี่ยก็ไม่มีน้ำผุดขึ้นมาเลยค่ะ จนตัวเองเนี่ยก็กลัวว่าลูกน้องเนี่ยจะถอดใจกันหมดแล้วก็จะหมดเรี่ยวหมดแรงกัน ตัวเองก็เลยพูดขึ้นมาว่าความเพียรอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นถ้าเราไม่มีความเพียรแล้วเราจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร จากนั้นเนี่ยพระโพธิสัตว์ก็เอาหูลงไปแนบที่พื้นแผ่นหินนะคะแล้วก็ได้ยินเสียงน้ำค่ะจากนั้นเนี่ยก็บอกให้บริวารเนี่ยขุดตรงนั้นขึ้นมานะคะปรากฏว่าขุดไปก็เจอน้ำจริงๆค่ะก็เลยให้ขุดเป็นบ่อกว้างเลยทีนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถใช้น้ำตรงนั้นเนี่ยทั้งดื่มแล้วก็สามารถอาบน้ำด้วยทุกคนก็คลายจากความเหนื่อยล้าแล้วก็สดชื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทีนี้เนี่ยพอสดชื่นแล้วนะคะทุกคนก็สามารถเดินทางไปอีกครั้งหนึ่งไปสู่จุดหมายเพื่อไปขายของค่ะ แล้วก็พอถึงที่หมายนะคะก็ทุกคนก็ขายของอย่างมีความสุขแล้วในที่สุดก็ขายจนหมดทุกเล่มเกวียนเลยค่ะ ตอนจะเดินทางกลับนะคะพระโพธิสัตว์ก็ได้กล่าวกับบริวารว่าเราขอบใจพวกท่านมากที่ร่วมใจกันฟันฝ่าอุปสรรคทุกคนพร้อมที่จะเหน็ดเหนื่อยไปด้วยกันจนขายของได้หมดทุกเล่มเกวียน ธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้นะคะสอนให้รู้ว่าความพยายามที่ไหน โทษค่ะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ แล้วก็พุทธศาสนาสุภาษิตประจำเรื่องนี้นะคะก็สอนให้รู้ว่า เป็นคนควรพยายามจนกว่าจะประสบความสำเร็จ ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของธรรมนิทานชาดกหรือว่าการเล่าเรื่องชาดกของชาติที่ 20 ของวันนี้นะคะ ถ้ายังไง ก็ สามารถพิมพ์ความคิดเห็นมาได้นะคะว่าอยากให้ส้มปรับปรุงตรงไหนหรือว่าให้เพิ่มเติมตรงไหนนะคะหรือว่าอยากจะฟังเรื่องราวต่างๆที่นอกเหนือจากเล่าเรื่องชาดกนะคะแต่ต้องบอกว่าถ้าคนที่ฟังมาประจำเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าส้มเคยบอกว่าส้มอ่านมาจากหนังสือพระพุทธเจ้า500ชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างต่ำเลยค่ะมี500ชาติตอนนี้เราอยู่ที่ชาติที่20เองค่ะ แล้วจะบอกว่าจริงๆในหนังสือนะคะไม่ใช่500ด้วยนะคะประมาณ547ชาติค่ะเท่ากับว่าส้มต้องอ่าน547สัปดาห์ถูกไหมคะเพราะว่าเราจะเจอกันทุกวันอังคารเท่านั้นในเวลา 1 ทุ่มตรงแต่สมมุติว่าถ้าเพื่อนๆอยากให้ส้มไปหาข้อมูลหรือว่ามาพูดคุยเกี่ยวกับ เรื่องราวอื่นๆถ้าส้มสามารถหาได้เนี่ยส้มก็อาจจะเอามาสลับหรือขั้นหรืออาจจะเพิ่มไลฟ์สดในวันอื่นๆนะคะแต่ว่าเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนมากเกินไปเนี่ยเราอยากให้ เขาเรียกว่าอะไรไม่อยากรบกวนเพื่อนๆหลายๆวันมากอะค่ะก็เลยอยากจะเป็นวันเดียว อันนี้พี่ติ๊กนะคะเป็นพี่สาวส้มเองนะคะบอกว่าพี่เขยบอกให้นุ่งขาวห่มขาวมาเล่าค่ะเขากลัวว่าเดี๋ยวนุ่งขาวห่มขาวแล้วเดี๋ยวเขานึกว่ามาจากสำนักอะไรเดี๋ยวกลัวว่าเป็นมิจฉาชีพนะคะเดี๋ยวทุกคนจะเลิกติดตามเพจไปนะคะอันนี้ต้องบอกว่าเราไม่กล้าจริงๆค่ะ ค่ะวันนี้นะคะสำหรับการเล่าเรื่องชาดกนะคะก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครเนี่ยอยากไปฟังย้อนหลังชาติที่1ถึง19เนี่ย สามารถเข้าไปที่ช่อง YouTube ได้นะคะซึ่งจะหาง่ายกว่าการเลื่อนแบบไถเพจขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะแบบใช้เวลานานแล้วอาจจะไม่ถึงสักทีนะคะเข้าไปที่ช่อง YouTube นะคะชีวิตนี้ต้องมีพันวัดใน playlist ของเล่าเรื่องชาดกค่ะก็จะพบกับ ทุกเรื่องราวที่เราเคยเล่ามานะคะและสำหรับเรื่องนี้เดี๋ยวส้มก็จะนำไปอัปโหลดอยู่ในช่องเดียวกันด้วยค่ะ ค่ะหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับเขาเรียกว่าข้อคิดหรือ อย่างน้อยเราก็ได้มาเจอกันสัปดาห์ละครั้งนะคะเป็นการเช็คกันด้วยว่ายังสบายดีอยู่หรือเปล่านะคะหวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพแล้วมาเจอกันใหม่ในวันอังคารหน้าเวลา 1 ทุ่มตรงนะคะ แล้ววันนี้เราก็ขอสวัสดีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ